เบิ่งเอารถตรงไฮ่ทุ่งนาบ้านเฮาผู้ใดบ่มีโอกาสได้พ้อเนาะ อาจจะไปเฮ็ดงานต่างประเทศอยู่ไกลๆพู้นนะฮะ ใจลึกๆก็คิดฮอดบ้านอยู่นะผม เป็นกำลังเป็นกำลังใจอะเนาะ ได้เงินหลายก็จริงอยู่แต่ว่าจั่งใดก็บ้านเฮาก็คือบ้านนะครับผม เก็บเงินได้หลายแล้วฟ้าวกลับมาอยู่บ้านนะครับเด้อเป็นกำลังใจให้ผม หลังนี้ทรงมีรุ่นนะผม ทรงเบ็ดโค้งๆอู้มาแล้ววะหาเบ็ดไม่เห็น ทรงโค้งๆครับพี่น้อง เนี่ยเบ็ด เนี่ย หรือว่า อู้ทูทูทูทึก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  จับไปกันนะ ทูทูทูอู้ใส่ใส่งามใส่งามใส่งาม อู้อื่นอื่นอื่น นี่นะฮะตัวปลาเนาะทูพี่น้อง ใส่หาขีดอยู่ ใส่งามใส่งามทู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 เข้าไปหางก่อน กันแรกต้องใส่หางก่อนละ อย่ามันหายครับผม